กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมในรายการ KRT Channel นะครับ ตอนนี้เป็น part ที่ 2 ของ Minecraft นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการลง Texture Pack หรือ Resource Pack น่าจะถ้าจะเป็นเวอร์ชัน1.7.10 หรือเวอร์ชัน1.7.10 มันก็เวอร์ชันเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่เรียกกันว่า Resource Pack นะครับ นี่ก็จะเป็นเว็บ Resource Pack นะครับ หรือ Texture Pack นะครับ โอเค เป็นเวอร์ชัน1.7.10 ในเมื่อคราวที่แล้วผมได้สอนโหลดเกม Minecraft ตัวเกม Minecraft นะ พร้อมติด mod มาด้วยเลย อันนี้ก็จะเป็นเว็บ Texture Pack ก็คือจะเปลี่ยน Texture นะครับ เปลี่ยนรูปแบบของ Minecraft ของเราจากธรรมดาให้มันเฟี้ยวเลยนะครับ เรามาลองดูสักอันหนึ่งDramatic Sky ดีกว่า มาดูอันนี้ว่ามันจะโดนหรือเปล่า สมมุติผมไม่อยากให้คลิปยาวนานนะครับ สมมุตินะจะเอาอันนี้ครับ ง่ายมากครับ กดตรงนี้เลยครับ 31 เมกะบิตนะครับ กดดาวน์โหลดไป อันนี้สมมุตินะครับว่าอันนี้สวยงามแล้วนะครับ เฟี้ยวแล้วนะ สมมุตินะ โอเค กดดาวน์โหลดไปเลย แป๊บครับ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้แป๊บซี่ครับ เลือกที่เก็บของคุณครับ อันนี้เป็นไฟล์ WinRAR นะครับ ผมจะเก็บไว้ในไดดีไฟล์โปรแกรม Minecraft Save Start Download Yes sir ออกก่อน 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 ดาวน์โหลดใหม่ซะ แล้วกดใหม่นะ กดใหม่ สักครู่ สักครู่หนึ่ง แล้วก็เซฟไป เลือกที่เก็บไฟล์ Minecraft นี้ เซฟไปครับ Start Download Yes sir เอาไม่ได้ครับ โอเค เปลี่ยน texture ก็ได้ เอางี้ดีกว่าผม หาก่อน อันนี้ดีกว่า น่าจะเฟี้ยวง้อที่สุดแล้ว สมมุติเอาอันนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้อาจจะหนักหน่อย 4 ต่ำกว่าเลข 4 เมกะบิตเอง โหลดไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ เนื้อที่เรามีตั้งเยอะนี่มันแค่ 4 เมกะบิตไม่ถึง 4 กิกนะ ไฟล์โปรแกรม save start download มันเกิดปัญหาสมมุตินะครับ ทุกท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้วิธีกันแล้วนะครับว่าดีเน็ตมันช้าโหลดเสร็จแล้วก็น่าจะรู้ว่าเป็นไงกดเปิดนะครับ นี่อย่างเช่นโหลดเสร็จมันโหลดเสร็จเรียบร้อย เก็บไว้ไหนก็ไปดูตรงนั้นแหละ อย่างเช่นนี้ครับโหลดเสร็จจะเป็นไฟล์อย่างนี้ กด double click เข้าไป กดนี่ครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็มาจะเห็นตรงนี้ครับผม เปิดไฟล์ Minecraft ขึ้นมา คอมพิวเตอร์ %app data app data % Minecraft แล้วก็เข้าไปที่ Resource Pack มันจะไม่มีเลยถ้าใครไม่เคยลง Texture Pack นะครับ แล้วก็ลงไปสิเนี่ยอันนี้ผมใช้เป็น Dragon Dance 1.7 นะครับ ก็เอาลงไป หลังจากนั้นก็เข้าเกมตามปกติ ส่วนลิงก์ตัว Texture Pack หรือ Resource Pack เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้ description กดแสดงเพิ่มเติมก็จะเห็นกันแล้วนะ เช่นเดิมครับต้องรอก่อนครับ มันช้าหน่อยMinecraft นี่ก็อาจจะมี cast นะครับ cast เอาชีวิตรอดนะครับ เป็นแบบ Survival นะครับ อาจจะมีนะ ยังไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ รอสักครู่ครับผม เฮ้ย เร็วๆ อย่าให้คนดูรอนานสิวะ ไม่มา ไม่มา มาไหม โอเคมาแล้ว ตอนนี้มาแล้ว ตอนนี้มาแล้ว แล้วก็ต้องรอเหมือนเดิม อย่าเพิ่งกดเพย์นะครับ ถ้าเข้ามาหน้านี้แล้ว สำหรับใครที่ไม่มี ID แท้นะครับ ไม่งั้นมันอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องรอให้มันไปอีกหน้าหนึ่งก่อนนะครับ มันกำลังโหลดอยู่เนี่ยครับ มันบอก loading version นะเนี่ยจะมาหน้านี้ครับ คือเล่นได้ แล้วก็กด play ไปเลย กด play รอให้มัน install อะไรนิดหน่อย install mod นะครับ เข้าแล้ว เข้าแล้ว ไปดูกันเลยว่า texture pack หรือ resource pack ของเราเนี่ย มันจะสวยงามอลังการแค่ไหนนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ texture pack อ่ะ เราเข้าเซิร์ฟเก่าเลย เซิร์ฟชื่อว่า test ยังไม่ได้ลบเลย เอาไดโนเสาร์ตัวเดิมยังอยู่ นี่ครับวิธีเปลี่ยนนะครับ กด ESC นะครับ ปุ่มด้านบน เอ้ย ด้านบน ไม่ใช่ด้านบน ESC นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่า ESC มันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคครับ กดปุ่ม ESC กดตัวเลือก Resource Pack เราจะเห็น Dragon Dance 1.7 นะครับ หรือหลายคนอาจจะเป็น Resource Pack อื่นก็ได้นะ ก็กดตรงนี้ครับผม มาชี้เอาเมาส์มาชี้ แล้วกดอักษรไปด้านขวา มันก็จะมานี้ครับผม แล้วกดตกลง หรือใครเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า done d done d o n e สำหรับ texture นี้ก็สวยใช้ได้นะ ผมก็ชอบอยู่นะ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ยากอะไรนะเนี่ยครับก็จะเปลี่ยนไปดูของ ผมจะให้ดูของนะครับ ว่าดาบเป็นไง สวยใช้ได้นะครับเนี่ยครับดู เอาเองครับเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ครับผม โอเคนะดูนะดู มีให้ดูก็ต้องดูนะครับ ดูครับ แล้วมาดูเกี่ยวกับไดโนเสาร์มันก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันเนี่ยครับ เอ้ยอาจจะไม่เปลี่ยนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับต้องไปสังเกตกันเอาเอง สำหรับ โอเค part ที่2ของ Minecraft ครับผม ก็ต้องขอจบลงกันแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Share นะครับถ้ายังอยากจะดูคลิปผมมีก็กด Subscribe นะเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆของผมได้นะครับสวัสดีครับ